ผัดปูค่ะ ก็จะมีกระเทียมต้นหอมไข่ แล้วก็ปูที่เราทำความสะอาดนะคะ ปูเดี๋ยว ในการทำความสะอาดปู หรือวิธีการทำแกะปูค่ะ เดี๋ยวดูใน อี พี ถัดไปนะคะ เพราะว่า แยกไว้ต่างหากให้อะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นผัดปู เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมเจียว เราก็จะเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ หลังจากเจียวกระเทียมหอมได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ปูลงไปผัดนะคะ ผัดให้ปูสุกสักประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะปรุงรสเลย ก็ใส่ซีอิ๊วซอสถั่วเหลือง อ่า ใส่ ซีอิ๊วขาว ใส่ ซอสหอยนางรม แล้วก็ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ หลังจากที่ที่ที่เราใส่ครบหมดแล้ว แล้วก็ คนให้เข้ากัน แล้วก็จะปิดฝาอบไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ น้ำปรุงของเรามันซึมเข้าไปในเนื้อปู แล้วก็ให้ปูสุกอย่างทั่วถึง หลังจากปูสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไป แล้วก็จะปิดฝาอบไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่ไข่ไข่ไข่เริ่ม น้ำเริ่มงวดแล้วค่ะ ไข่มันจะเป็นแห้งๆ แล้วก็จะผัดให้มันแห้งนิดนึง หลังจากที่แห้งได้ที่แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมลงไป เสร็จแล้วค่ะ ผัดปูม้าอร่อยอร่อย อส่วนค่ะ ก็จะมีหอยนางรมไข่ ถั่วงอก ต้นหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้จะเป็นแป้ง แป้งมันค่ะ แล้วก็จะผสมกับน้ำให้ให้แป้งละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ พริกไทย แล้วก็จะใส่ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทราย ลงไป แล้วก็ผสมให้เข้ากัน หลังจากเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเทรวมลงกับหอยนางรมที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมลงไปผัดให้หอม แล้วก็ใส่ ถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกอันนี้เด็ดหัวเด็ดหางนะคะ มันก็เลยจะดูสวยนิดนึง ผัดพอให้ถั่วงอกสลดนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติ เสร็จแล้วเราก็ค่ะ ต่อเลยค่ะ ใส่ไข่ คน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 ให้ไข่มัน สุกแบบกระจายกระจายแบบนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ใส่หอยนางรมที่ผสมแป้งไว้แล้ว พร้อมกับเครื่องปรุงลงไป ผัดให้สุกค่ะ จนแป้งสุก จนหอยสุกอะค่ะ มันก็จะเป็นเหนียวเหนียวหนืดหนืดนุ่มๆนิดนึง ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่โรยพริกไทยอีกทีนึงเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็ใส่อ่ะต้นหอมลงไป โรยต้นหอมลงไป ค่ะ แล้วก็จะทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มอ่า ซอสพริก